เฮ็ดอีหยังอะนะแฟนน่ะ ส่องเบิ่ง เพื่อนบ้าน หาแนวเล่นจนได้ หมุนจะไปอยู่ตรงนั้นละ เฝ้าบ่อปลาซั่นล่ะเพราะว่าพี่กับน้องบ่ได้ตก <laughs> บ่ได้ตกบ่อปลาเนาะ แหย่กันไปแหย่กันมานั่นล่ะเอาหมุนไปหมุนมาซั่นล่ะหาแนวเล่นพี่น้อง เอา
Ik heb het niet vies. Ik heb niet de pa.
<laughs> กับปลา
Niet pa. Wel. Ja. Daar. Daar. Snel. Snel.
หาปลาแล้วพี่ก็เคลียร์แล้ว
Er wel vishengel. Hallo. Denk je, denk je gewoon vis vangen. Daar. Daar
นั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปยังไงไปไหนไปยังไง ไปยังไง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 บอกแล้วไปยังไงสวงวะสวงวะสวงวะ ไปยังไง ไปยังไง
Ik kan bijna op het water. Door.
บอกแล้ว
Ga maar. Ga in de water.
ไปยังไง
Daar is toch zwembad?
จะได้ถอดชุดสวยออกแล้ว
Hallo.
ที่นี่
Ik kan toch zwemmen?
เป็นจั่งใดจือบ่
Doe.
ใครอยู่ดอกบ่อปลาตื้นๆบ่ลึก
Ga zwemmen.
พี่น้อง สุดสวย ก็น่าว่าซี ม่อน
Ga jij zwemmen? Op het daar staan. Ga maar in het water. In de water. Waarom? Nou, daar ga je zwemmen.
เอาแล้วพี่น้อง บอกแล้วเป็นจังได อยู่ดีบ่มักดี
Zwembadjes? Nee.
เบิ่งสุดซีม่อน
Oké.
โอ้ย พี่น้อง
Ja, kan hier.
เอาล่ะพี่น้องเบื่อ
Ga in het water. Ik kom daar. Daar is ook vis.
เบิ่งพี่น้องยังบ่เข็ดยังบ่เข็ด
Kijk, onze water is groen.
ซีม่อน ซีม่อนมักสีชมพูพี่น้อง
Kijk, onze water is groen.
โอ้ย
Onze water is groen.
เอาแล้ว
Kijk, Simon, wil je misschien een keer zwemmen? No. Oké. Dan gaan we naar mijn werk.
มึงซีม่อนมันเอาสุดอีหยังไผมาใส่
Wel zwemmen.
ซีม่อนเอาสุดแฟนหน้ามาใส่พี่น้อง
Ik moet nog even testen.
Testen. Wat moet ik nou weer testen? Oh ja. Alle kinderen gewoon alles goed is. Dan ga ik er gewoon dat doen. En dat doen. En
พูดน่ะเอาใบเอาใบ
Ik ga gewoon alles checken. En ik ga gewoon zelf daar een zwembad. Gewoon zelf. Ah!
หดน้ำพักแล้วพี่น้อง
Ik ga doen, oké? Dan ga jij. Doei, bye bye iedereen. Bye bye. En
ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า
Iedereen.
ไปเฟียน้ำบ๊ายบายแล้วพี่น้องจ้ายำแรงแล้วซีมอนเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพี่น้อง